ช่วงนี้ไปปาร์ตี้บ่อยมาก กินยังไงไม่ให้อ้วนคะ
โอเค ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ คือช่วงก่อนไปงานปาร์ตี้นะ ให้เรากินรองท้องไปก่อน อย่าปล่อยหิวโซนะคะ กินเนี่ยกินพวกเนื้อกินผักอย่างเงี้ยค่ะ ไปก่อนเลย เวลาที่เราเข้าไปในงานปาร์ตี้อะค่ะ เราก็ดื่มน้ำเปล่า นะคะ ดื่มน้ำเปล่าหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยจะกินพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็ไม่ไปผสมพวกน้ำอัดลมให้ผสมโซดาหรือน้ำเปล่าจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดกินน้ำเปล่าได้ก็จะดีค่ะนะทีนี้อาหารในงานเวลาที่เราเลือกเราก็เลือกค่ะ คือสมมติเขามีเส้นกับมีข้าว ให้เราเลือกกินข้าว เขามีเนื้อกับมีไส้กรอกให้เราเลือกกินเนื้อแบบนี้ค่ะ กินอาหารที่มันไม่แปรรูปนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะกินอาหารพี่กุ้งมีเทคนิคการเรียงลำดับการกิน อันนี้จะช่วยในเรื่องของระบบย่อย โดยที่น้องอ่ะดื่มน้ำเปล่าก่อน นะคะ2แก้วหรือ450มิลหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มกินผักนะคะ มีผักมีอะไรเงี้ยเนี่ยผักอย่างเงี้ยเราตักผักกินก่อนได้เลย แล้วก็ค่อยตักเนื้อ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
ค่ะอ๋อ
กินผักกินเนื้อแล้วก็กินข้าวเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ แค่นี้ หลังจากนั้น ถ้าน้องอยากจะกินพวกขนมหวานอะไรเงี้ยที่เขามีขนมต่างๆ ก็สามารถกินตบท้ายหลังจากที่เรากินอาหารพวกนี้
ว้าว
ทีนี้พอหลังจากงานปาร์ตี้กลับมา ให้น้อง fast ยาวเลยค่ะวันรุ่งขึ้น fast ยาวคือหยุดกินไปเลยค่ะหิวเมื่อไหร่ค่อยเริ่มกิน อันนี้เป็นวิธีการที่คุณหมอโยชิโนริค่ะ คนที่เขียนหนังสือยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีอ่ะคุณหมอท่านได้บอกเอาไว้นะคะ ก็คือว่า วันรุ่งขึ้นเนี่ย fast ยาวเลยหิวแล้วค่อยกินค่ะเวลาที่น้องเลือกกินอาหารเนี่ยให้เลือกกินอาหารที่รสไม่จัดตัวจะได้ไม่บวม
อ๋อ
หรือว่าในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะกินแป้งให้น้อยลงค่ะ แต่ที่สำคัญคือกินอาหารที่รสไม่จัด แบบนี้น้องก็สามารถที่จะไปร่วมงานปาร์ตี้ได้ในช่วงของการลดน้ำหนัก
มิน่านักเรียนในคอร์สของพี่กินเที่ยวในช่วงลดน้ำหนักใช้เทคนิคนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วน แล้วก็ยังคงมีโบนัสเนี่ยในการ coaching ตัวต่อตัว คอร์สเนี่ยจะสอนเรื่องการกินให้ถูกวิธี ซึ่งในการกินอันเนี้ยกินถูกวิธี healthy ได้แถมผอมง่ายแบบไร้โรค อย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ
จ้า
พี่กุ้งจะมีสาระดีๆมาบอกอยู่เป็นประจำนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ